สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า เจ็ด กับ ศูนย์ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด นะ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด หก เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็หกเจ็ดเจ็ดหก หกเก้าเก้าหก เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า อย่าลืมเอาลาวเฉพาะกิจลงมาซื้อด้วยเด้อ ลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจลาว วี ไอ พี นะคะวันนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางที่ลงเนาะ